ตรงๆก็คือเราไม่คาดคิดว่ามันจะชัดเจนได้ขนาดนี้อะไรครับ จากช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับเขามาตลอดอะไรเงี้ยครับ
แนะนำอะค่ะ ลูกเล็กๆ แนะนำว่าถ้า มา จะได้เห็นถึงความชัดเจนของน้อง แล้วเป็นเหมือนใบเบิกทาง ใบปูทางให้แบบ ไปในทิศทางที่มันไม่ขัดแย้งกับตัวน้องเกินไปอะค่ะ บางทีแบบเฮ้ยเราอยากให้ลูกเรียนดนตรีอะแต่เขาไม่มีพรสวรรค์แล้วตอนนี้แบบเขาก็ยังไม่อยากแต่ถ้าเราไปแบบ ผลักดันเขาไม่ถูกทางแทนที่เขาจะดีขึ้น แต่มันกลับกลายเป็นขัดแย้งจนแบบเขาอาจจะปฏิเสธไปเลยอย่างเงี้ยค่ะตูนค่ะ จากเพจ Double Tarp ค่ะ ก็พาน้องทาร์ปมาตรวจ P-PAC ที่นี่ค่ะ
เคยได้ยินเรื่องการวิเคราะห์ลายผิวมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ตอนแรกก็งงๆว่ามันคืออะไรแล้วมันเห็นผลได้ขนาดนั้นจริงเหรอ แต่พอฟังเขาคุยกันก็แบบเริ่มอยากจะสนใจอยากรู้ว่าลูกเราจะมีพรสวรรค์หรือมีอะไรที่แฝงไว้อยู่ที่แบบเราเองอาจจะมองไม่เห็นนะ
ฟังผลวิเคราะห์มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เหมือนเราได้มองน้อง ในองค์รวมมากขึ้น ได้เชื่อมโยงนิสัยที่เขาเป็น บางทีเราก็ไม่เข้าใจเขา ทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อ ที่เขาเป็นอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าเซลล์สมองเขาเป็นแบบนี้ เขากำลังคิดวิเคราะห์อยู่ ไม่ใช่เขาไม่กล้าหรืออะไรอย่างนี้ ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องกลับไปส่งเสริมเขาอย่างไร ว่าเราจะต่อยอดกับน้องอย่างไรอะค่ะ คือมีการแนะนำด้วย ไม่ใช่แค่บอกว่าน้องมีพรสวรรค์แค่นี้แล้วก็จบอะค่ะ ชอบ คำแนะนำที่เราสามารถนำกลับไปใช้แล้วก็ประยุกต์ได้จริงๆ แล้วก็ดีกับน้องในอนาคตมากๆค่ะ
ไปเหมือนกับไปในทิศทางที่เขาคว
ควรจะเป็นอยู่แล้ว
รจะเป็นของเขาไปในแบบของเขาอะไรเงี้ย